สวัสดีครับทุกท่าน เราเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Dragon Traveler กับ MaDeS วันนี้เราก็จะมาไกด์ทีมแต่ละทีมว่ามีตัวอะไรบ้าง ทีมแสง ทีมเวท ทีมไฟ ทีมลม อะไรแบบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมาจากตอนที่เล่นเซิร์ฟ test กับเซิร์ฟ creator นะ นี่บอกไว้ก่อน โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลย
ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมมือถือ ราคาถูกปลอดภัย เติมไว 100%ไม่มี refund MaDeS ใช้บริการมาแล้ว 1 ปีนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact นะครับ Honkai Star Rail Wuthering Waves หรือจะเป็น Chaos Zero Nightmare
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องทีมแรกทีมเวทแล้วกันแล้วก็ทีมแสงแต่บอกกันว่าเสียงมาเดสอาจจะแปลกๆนะพอดีไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็เสียงน้อยไปเที่ยวปีใหม่มาก็เลยเสียงดูแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่อาจจะไม่คุ้นเสียงโอเคทีมเวททีมนี้เป็นทีมที่ไถด่านได้เร็วนะครับแต่ว่ามันก็มีตัวอื่นแทนนะอันนี้ผมยกตัวอย่างตอนเล่นมาให้ฟังว่าเป็นยังไงพวกตัวธรรมดาทั่วไปก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับตัวละครอาเทนาหรือว่าอาทีนานะตัวนี้เป็นตัวแท้งที่ PVP โคตรเก่ง PVE ก็เก่งเก่งครับเองจะเก่งไปไหนนะเป็นตัว EX ครับเป็นตัว EX คือเป็นตัวหายากตัว rate up ทุกครั้งที่เขาได้รับ damage เนี่ยเขาก็จะมีโอกาส 25% ที่จะแบบสวน damage ไปเป็น AOE วงกลมนะครับ 140% แล้วก็ตัวเขาเนี่ยถึกง่ายๆเลยว่าถึกแน่ๆนอน แล้วก็เมื่อ HP ฝ่ายเรานะครับต่ำกว่า 30% ตัวเขาเนี่ยอาเทนาจะสร้างโล่ชีวิตนะครับก็คือเป็นโซ่ชีวิตเพื่อลด damage 20% ด้วยอันนี้ก็ถือว่าดีเลย 8 วินาที รวมถึงมี ทำ damage โยนโล่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแบบ เพิ่มพลังป้องกันให้ฝ่ายเราได้ด้วยนะครับเพื่อทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยจะได้รับ damage กายภาพเท่ากับ HP ที่เสียไป 12% อันนี้ก็ใช้ได้เลย เป็นตัวแท้งถ้าคุณกะจะเล่นยาวๆ เล่นแบบว่า meta อาเทนาเป็นแท้งต้นเกม ไปจนถึงกลางเกม late game ก็ยังใช้อยู่นะครับอาเทนาหลายๆทีมก็ถือว่าแจ่มเลยแหละสำหรับตัวแท้งของเราตัวต่อไปก็จะเป็นอีฟริกนะครับ ตัวนี้เป็นธนู เป็น DPS AOE นะครับ เป็น damage AOE ที่เวลา ulti จะยิงลูกไฟออกไปแบบบุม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 เอาไปไถด่านได้ดีมากไต่หอดี PVP ก็ได้ แต่ตีบอสอะเป้าเดี่ยวอาจจะมีตัวอื่นที่น่าสนใจมากกว่าละกัน ในส่วนของอีฟริกก็เป็นตัว damage ที่ดีมากครับ เล่นกับ โพไซดอนก็ได้ เพราะว่าเล่นเอาไประเหยนะไปกับน้ำแข็งแล้วก็เล่นคู่ธาตุได้อยู่ยิงกระสุนไฟก็แรงไม่ใช่เบาๆเลยนะครับทำให้ฝ่ายติดเผาไหม้ด้วย แล้วก็เมื่อเขาได้ buff ตื่นนะปลุกตื่นก็คือเขาจะได้เพิ่ม ATK ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชงตัวเองได้ในเรื่องของ ATK แล้วก็ทำ damage ได้แรงว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage เริ่มต้นถ่ายด่าน ผมชอบมาก เพราะว่าเซิร์ฟ test กับเซิร์ฟ creator ผมใช้อยู่แล้วชอบมากเลย เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้ถ้าใครอยากเล่นทีมแบบทีมนี้นะแล้วก็ตัวที่เราชอบครับตัวต่อมาก็คือตัวที่3อาทานิสนะครับอันนี้เป็นตัวให้มองว่าแบบมันเป็นกึ่งกึ่ง support อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าขณะที่อยู่ในสนามเนี่ยเมื่อฝ่ายเราโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับจะแปลง HP 16% ก็คือฟื้นฟูนั่นแหละ แล้วก็ถ้าฝ่ายเราไล่ท่าไม้ตาย1ครั้ง ตัวของเขาเนี่ยจะได้สถานะปลุกตื่นนะครับปลุกตื่นก็คือ 1 ขั้นก็คือจะฟื้นฟู HP เท่ากับ HP สูงสุดของตนฝ่ายเราก็คือจะฮิวนั่นเองถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็มีสร้าง damage ทำให้ติดใบได้ด้วยนะครับ3วิในส่วนของอาร์ทานิสแล้วก็มีลดป้องกันเวทอีกฝ่ายด้วยนะครับก็ใช้ได้ว่าเอาไปเล่นได้ดี แต่ว่าตัวของ e f i x อ่ะ e f i x อ่ะมันเป็นตัว damage กายภาพนะครับนี่บอกไว้ก่อนแล้วใครที่ถามเอ้ยนี่มันตัวอะไรวะตัวอะไรคือ damage แต่ละตัวก็จะมีแบบความแตกต่างกันอย่างมากเลยแหละ แล้วก็ลำดับความสำคัญของตัวละครนั้นๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี concept ที่ไม่เหมือนกันเลยโดยสิ้นเชิง แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเนเมซิสตัวนี้ก็จะสามารถที่จะ silencer ได้ แล้วก็เป็นตัวโจรนะครับ โจรเนี่ยสามารถล้วงหลังได้ก็คือเอาไปใบ้ตัว damage อีกฝ่ายมันสามารถล่องหนที่จะแบบไปทะลวงแนวหลังนะ เป็นตัวหนึ่งที่ดีครับ เพราะว่าเวลาที่เขาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเขาจะได้ speed โจมตีต่อเนื่อง6ครั้งด้วยนั่นก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็โยนศรพิษใส่ศัตรูได้ทำ damage ได้ดี แล้วก็ตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะ damage เดี่ยวเปลี่ยนเป็น AOE damage วงกลมได้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อใช้งานท่าไม้ตายเนี่ย ถ้าศัตรูต่ำกว่า 4 คนเขาจะได้คีอีก 600 ก็คือแบบปาดตายอ่ะครับ คือในกรณีที่เรา damage ไม่พอจากอิงฟิตเราสามารถใช้เนมิซิสในการปิดฉากได้นะครับ ก็ถือว่าดีโพไซดอนเนี่ย คนอาจจะมองว่าอาจจะเป็นตัวกึ่ง sup ใช่ไหมตัว CC สำหรับผมมันเป็น damage ได้ด้วยแล้วก็เป็น CC ได้ด้วยโพไซดอนเนี่ยมันมี skill ที่ถ้าฮีโร่ฝ่ายเราได้รับ damage ถึงตายจะแช่แข็ง 3 วิ แล้วทำให้ต้านทาน damage แล้วก็ฟื้นฟู HP ได้ด้วยนะครับ 400% ของเท่ากับพลังโจมตีของโพไซดอนนั่นเองก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็เอาไปเล่นกับไฟก็อย่างที่บอกไปปฏิกิริยานะครับ element ก็คือเล่นระเหยได้เลย เกมนี้ก็จะมีระเหย มีคลื่นกระแทก มีเย็นรวดเร็ว มีเผาไหม้ มีสัมผัสไฟฟ้านะครับ มีให้เล่นเยอะอะโพไซดอนนี่แทบจะแบบตัวชงเหมือนกันนะ แล้วก็สร้างแบบ skill ทั้งหมดของโพไซดอนนะครับที่เป็นเยือกเย็นเนี่ยเมื่อฝ่ายเราเปิดใช้งาน skill element จะเพิ่ม damage เวทเท่ากับการโจมตีของโพไซดอน 80% มันเป็นตัว damage ได้ด้วยนะ แล้วก็มี skill กันเพื่อนตาย มันก็เล่นได้หลายหน้าที่ครับ เป็นตัว EX ตัวหนึ่งที่เก่ง แล้วก็นั่นแหละครับตัว EX มันหายากๆอ่ะ เปิดตู้ rate up อ่ะแล้วคุณต้องเปิดหลายตัวด้วยนะ ถ้าคุณจะทำดาว นี่ผมบอกไว้ก่อน มันไม่ใช่แบบเปิดตัวเดียว เกมนี้มันไม่ได้เปิดตัวเดียวแล้วเก่งนะ ก็ต้องเปิดหลายตัวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเมดูซ่านะที่สามารถเอาแบบทำให้ฝ่ายติดหินได้ นี่หลักๆเอาประมาณนี้แหละตัว CC เอามาช่วยได้นะครับ ก็เก่งมากเหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นตัวแท้งที่จะเอามาช่วยอีกหนึ่งตัวกรณีที่คุณขาดก็คือไฮมันไฮมันส์นะครับ จริงๆว่าอ่านว่าเฮอร์แมนภาษาอังกฤษอ่านว่าเฮอร์แมนภาษาไทยอ่านว่าไฮมัน งงเหมือนกันนะครับ ราชาอสูรป่าโลแทงนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวหนึ่งที่มอบโล่ตาม HP ได้ แล้วก็เมื่อตัวเองได้รับ damage ที่ไม่ใช่มาจากท่าไม้ตายจะลด damage ของตนครับที่เข้ามา 16% เลย แล้วก็สามารถตัด heal อีกฝ่ายได้ด้วย แล้วก็ลด speed อีกฝ่ายได้นะครับ เป็นตัวแทงตัวหนึ่งที่ค่อนข้างถึกและป่วนนะครับถึกและป่วนกรณีก็แบบตัวแทงมันไม่พอส่วนทีมเวททีมที่2ใช่ไหมทีมที่2เนี่ยจะแตกต่างจากทีมบน เพราะว่าเรามีการปรับเปลี่ยนตัวก็คือเราใส่ในส่วนของตัว sup มาเพิ่ม ไอ้คนก็งงเอ้ยอะไรพี่ใส่ตัวอะไรมา ก็คือเราใส่ในส่วนของเชลาซาร์นะครับจะเป็นตัวข้างๆโพไซดอนเชลาซาร์เนี่ยเป็นตัว sup เติมเกจท่าไม้ตายให้เพื่อนเอาลงแบบว่าเมื่อเพื่อนใช้ท่าไม้ตายไปแล้ว แล้วรอบต่อไปอ่ะเพื่อนคนนั้นจะใช้ท่าไม้ตายลดลง1เกจก็คือเร่งให้เร็วขึ้น แล้วก็ลด damage ได้ด้วย แล้วก็มี heal ในส่วนของเชลาซาร์ที่ heal เพื่อนได้ค่อนข้าง heal แรงมี skill heal หลาย skill ด้วยตอนพรสวรรค์นี่ก็ heal ได้เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นทีมเวท ซึ่งตอนเปิดจริงเนี่ยผมอาจจะเล่นทีมเวทนะเพราะว่าผมชอบทีมนี้เลยกันแต่จริงทีมไหนมันก็เก่งหมดแหละครับผมอาจจะไม่ได้ให้คะแนนทีมนั้นแบบ S S S อะไรแบบนั้นผมไม่ได้ให้นะมันก็แบบเก่งเหมือนกันแหละอ่ะทีมแสงอาร์เทมิสหรืออาเทนาแล้วกันหรืออาเทนาโอ้โหตัวแท้งเก่งอยู่แล้วเราไม่พูดถึงเขาเยอะนะครับตัวต่อมาถ้ามาได้จอยผิดน่าจะอ่านว่ากาเบรียลนะครับหรือกาเบรียสอะไรสักอย่าง ซึ่งมันเป็นตัวเหมือน arc แสงในแบบดีไซน์เหมือน arc แสงในเรื่องของSummoner War อะ Sky Arena แบบนั้นนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว damage AOE ที่ดีมากๆของทีมธาตุแสงถ้าใครจะเล่นธาตุแสงนะ ซึ่งมันจะอยู่ในตู้ rate up ตอนแรกเลย เพราะว่าตอนเซิร์ฟ test ที่เปิดอะมีให้เปิดนะครับ damage ใช้ได้เป็น damage เส้นตรง AOE ก็ถือว่าดีนะใครต้องการตัวช่วยก็ถือว่าตอบโจทย์นะในมุมผมอะเพราะว่าผมเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่าชอบเหมือนกัน แล้วก็ตัวอื่นๆครับ อย่างชิลอนเนี่ยก็เป็น Dispel นะ Dispel Buff อันนี้ก็เล่นเก่งอยู่แล้วนะครับ จริงๆอ่ะมันยังมีตัวพวกยอมุนตัวอื่นมากมายที่ผมยังไม่ได้เอามาใส่ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเวลาผม test น้อยครับผมมาเล่นหลังๆ แล้วผมเวลาผม test น้อยมาก ผมก็เลยต้องเอาสิ่งที่แบบที่พอรู้เอามาใส่ ตัวที่ 4 นะครับก็คือรอเรนรีนหรือรอรินรีนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตัวธาตุแสงนะก็คือเขาจะสุ่ม buff ให้แบบเพื่อนฝ่ายเราได้พลังป้องกันแล้วก็เพิ่ม damage 15%ด้วย นี่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็สามารถแปะ debuff อีกฝ่ายได้ด้วยทำให้ฝ่ายเนี่ยแพ้ธาตุนะครับก็คือ debuff ประเภท element แล้วก็เพิ่ม critical ให้กับตัวเอง 550 เป็นตัวกายภาพนะครับตัวนี้แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะสัมผัสไฟฟ้านะครับหลังจากที่เขาทำ damage ไปจะโจมตีต่อเนื่องสร้าง damage กายภาพทั้งหมดนะเป็น AOE 690% ค่อนข้างแรงไอตัวนี้จะเล่นกับสัมผัสไฟฟ้าจะปล่อยลำแสงทำ damage ไปก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาช่วย damage ได้ใครต้องการตัว damage เพิ่ม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคเลย ตัวต่อมากูนะครับกูเบรกภาษาไทยไม่อ่านกูเวกอ่ะตัวละครตัวนี้ผมเล่นในเซิร์ฟ test อยู่นะครับก็จะเป็นตัวป่วนแปะ debuff ไปเรื่อยนะครับไล่เยือกเย็นได้โอ้มันนะครับบอกเลยแป๊บเดียวมอนแบบโดนละลายนะแล้วก็ดูซับ HP ของเป้าหมายแปะ damage ไป แล้วก็มีแบบสร้าง damage เมื่อเป้าหมายแบบติดสถานะ debuff หนึ่งอัน damage ในครั้งแบบครั้งเนี้ยที่เราทำอ่ะจะเพิ่ม damage ให้กับตนอีก แล้วก็มีแปะห้าม heal ถ้าแบบ up ขั้นของ skill ขึ้นไปอีก แล้ว Goblin War Goblin War นี่ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยครับ เอาจริงๆอ่ะมันมีตัวอื่นเล่นได้นะ แต่ไอตอนที่ผมเล่นอ่ะมันมีตัวอยู่ไม่กี่ตัวไงก็เลยต้องใส่ Goblin War ไอ้นักรบกอบบินมาก่อนจริงๆมันเปลี่ยนตัวอื่นได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเล่นได้เหมือนกัน เพราะว่าไอตัวกอบบินมือกองเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ heal ได้ heal เพื่อนได้ด้วย แต่ skill มันมีแค่2 skill นะทุกคนแล้วก็ทำให้เพื่อนเราเนี่ย เพิ่ม ATK 20%เป็นตัว buff เอามาเล่นช่วงเริ่มต้นเฉยๆเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็เปลี่ยนครับ แต่มันมีข้อดีหนึ่งอย่างก็คือมันสามารถ buff speed 45%ให้กับเพื่อนในทีมได้ 8 วินาทีเอาไปเล่นใน PVP ได้ว่าใช้ได้เลย แล้วก็จบด้วยตัวของเฮฮาซาร์นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเป็นตัว buff ตัว sup ตัว heal นะครับที่ใช้ได้เลย ก็จะเป็นทีมเวทกับทีมแสงเดี๋ยวเราให้ดูทีมต่อไปนะ ต่อมาก็จะเป็นทีมลมกับทีมไฟครับ ต้องบอกเลยว่าทีมลมเนี่ยผม test น้อยมาก เพราะว่าทีมลมอ่ะมันต้องรอตัว damage เซิร์ฟจีนเข้ามามันต้องใช้ตัวแบบไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะ มันเลือกไม่ได้เลยครับแต่ที่เนี้ยเราต้องมีอาเทนาอาเทนาและหนึ่งส่วนตัว damage ธาตุลมเนี่ยก็จะเป็นน้องมอนะครับมอเดสมอดิกอัศวินแห่งความตายนะ ตัวนี้ก็จะใช้เคียวทำ damage ลมเป็นวงกว้างแล้วก็แปะสถานะ debuff element ให้ฝ่าย แต่คุณต้องเลเวลเยอะนะ แล้วอย่างคือตัวเขาเนี่ยเมื่อโจมตีศัตรูนะครับฝ่ายศัตรูที่ไม่อยู่ในสถานะ debuff damage ของเขาจะเพิ่มขึ้น 33%แล้วก็ใช้เคียวฟันทำ damage ไปเป็น damage เวทนะครับขณะต่อสู้จะเพิ่ม ATK ให้ตัวเอง 10%ก่อน skill จะสร้าง damage มีโอกาส 50%ที่จะปลดสถานะอีกฝ่ายได้ด้วยนะหากปลดสำเร็จจะไล่เยือกเย็นและเคลียร์โล่ของเป้าหมายทั้งหมดนะครับมันเป็นตัว damage ที่แบบว่าป่วนป่วนก็จากที่ผมลองอ่ะผมลองน้อยมากเลยครับทีมลมอ่ะแล้วตัวต่อมาก็เป็นโอเบรอนนี่นะครับตัวแจกโอ้โห โอเบรอนนี่ตัวโคตรดีโอเบรอนนี่ก็จะเป็นตัวแท้งนะครับเป็นตัวยืนที่ดีมากๆนะครับไล่โล่กับตัวเองได้ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นที่ใช้ได้เลยแหละมีโล่เวทได้กับตัวเองนะครับเอาจริงอ่ะตัว SR เกมเนี้ยมันก็เก่งในมุมของมันนะตัวต่อมาก็จะเป็นกาลิกูล่านะเป็น SR เหมือนที่พวกแบบหัวหน้ากอบบินนะตัวนี้ก็สามารถ enchant totem ได้นะครับแล้วก็จะฟื้นฟู HP ก็เจ๋งเมื่อถูกโจมตีจากระยะใกล้ตนจะลด damage ลง 30% แล้วก็มีมอบโล่ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่ถึงต้องบอกว่ามอบโล่ให้กับทีม 21% นะครับเป็นเวลา 6 วินาที แล้วก็ทำให้หน่วยฝ่ายเราเนี่ยที่อยู่ในระยะวงกลมนะครับจะได้ฟื้นฟู HP 700 หน่วย เป็นตัวที่แบบว่าฮิวอะเอามาช่วย แล้วก็ช่วยลด damage ด้วยนะครับ เพราะมี damage reduction แล้วก็รอเลนลีนรอเลนลีนก็อย่างที่พูดไปนะครับรวมถึงชีรอนพูดไปแล้วนะแล้วตัวสุดท้ายเป็น LE heal ถ้าคุณต้องการ heal เพิ่ม แต่ว่า damage ทีมเนี้ยอาจจะขาดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัว damage ตัวที่2เนี่ยมันแบกไม่ได้ มันต้องรอตัว damage อนาคต แต่นี่พูดถึงตอนที่ผมได้ลอง test ละกัน ส่วนทีมไฟนะครับอ๋ออันนี้ก็แบบทีมแบบอาจจะแบบน่าจะเกือบประหยัดที่สุดแล้ว เพราะว่าใช้ EX แค่ 2 ตัว ไอทีมบนอ่ะทีมลงก็ดูประหยัดนะ แต่ว่ามันก็ต้องมี 5 ดาวเยอะไง <laughs> อย่างน้อยไอทีมไฟทีมเนี้ยมันใช้โอเบรอนนี่ไง มันไม่ได้ใช้อาทีน่าก็จะมีโอเบรอนใช่ไหมมีอีฟริก มีโพไซดอนนะครับเราพูดไปแล้ว แล้วก็มีออเรนรีน แล้วก็อนูบิสอนูบิสผมยังไม่เคยพูดถึงเลยอนูบิสเป็นตัวแท้งนะครับ เป็นตัวแท้งที่แบบ SSR ที่เก่ง เพราะว่าตัวเขาเนี่ยทำให้ฮีโร่โจมตีระยะไกลฝ่ายเราทั้งหมดได้รับตาชั่ง3อันครับ ซึ่งตาชั่งเนี่ยจะทำให้ลด damage ฝ่ายเรานะครับ 2.5% สามารถ stack ได้สูงสุด 3 ขั้นครับผมแต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ประมาณ 6 วินาทีนะแล้วก็ค่อยลด stack ลงมาทีละ6วิ6วิ6วิอย่างเงี้ยแล้วก็ฮิวได้ด้วยเป็นตัวแท้งนะครับที่ดีมากมอบโล่ให้กับฝ่ายเรา 13% เป็นเวลา 8 วิ ซึ่งอนุบิสมีก็ใช้ได้เลย แล้วก็ Siegfried นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Stable Tank ได้เป็นตัวแจกด้วย แล้วเกมแจกให้อัพถึง SSR เลยเองอะทุกตัวมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวแจกนะครับไม่ใช่ตัวแจกมันเป็นตัว 30 บาทเติมเงินนะครับชื่อว่าเฟนรีเฟนรีเนี่ยเป็น S นะครับเป็น S ตัวหนึ่งเรามาช่วยทำ damage ได้ เพราะว่าก็เอาไปล้วงแนวหลังครับ มีสัมผัสไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็แบบช่วยทำ damage ให้คุณในช่วงเริ่มต้นก็ดี ถ้าเขาสามารถเอาชนะเป้าหมายได้จะ reset skill นะที่เป็น skill แบบว่าช่วงเวลาไล่ล่าก็ skill อีกรอบปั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 บไปเนี่ยก็จะเป็นทีมไฟแต่จริงๆอ่ะเฟนรีอ่ะอาจจะตัดไปก็ได้ เพราะคุณใส่แค่6ตัวข้างหน้าก็เพียงพอนะครับเพราะว่า heal อ่ะคุณมีแล้วเพราะว่าอนุบิสก็ heal ได้แทงได้โพไซดอนก็มีการประทังชีวิตได้นะครับแล้วก็ heal เติมนิดหน่อยแต่โพไซดอนก็มี CC กับมี damage นะลอเรนลีนอันนี้ก็ดีDPS คุณอ่ะเพียงพออยู่แล้วนะครับอินฟิก damage เพียงพอ แล้วก็มีแทงเอาจริงแทงอ่ะ3ตัวเลยก็คือ Siegfried tank ได้เป็น damage ได้อนุบิส tank ได้ heal ได้ แล้วก็โอเบรอนนี่แทงได้สร้างโล่ได้อะไรพวกนี้อันเนี้ยจะเป็นทีมคร่าวๆสำหรับทีมไฟที่ผมได้ test ถามว่ามีทีมนอกเหนือจากนี้ไหมมีแน่นอนครับ อันนี้เป็น guideline คร่าวๆ ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟ test แล้วเวลาประชันชิด ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปแนะนำทีมนะครับ guideline ทีมพร้อมที่ MaDeS ได้ลองเล่น ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้า MaDeS พูดติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยเพราะว่าอัดคลิปตอนตี 2นะเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงเกมก็จะเปิดแล้วเกมเปิด8 โมงเช้าเดี๋ยวต้องมาอัดคลิปตอนนี้ต้องทำภาพนะก็เป็นกำลังใจกับ MaDeS ด้วยนะครับกลับมาทำช่องแบบจริงจังแล้วก็ไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ